สวัสดีทุกคนครั
สวัสดีค่ะ
บ
พวกเราแอมา
แม
มาดู
ส
สวัสดีค่ะทีทีค่ะ
สวัสดีครับ สุครับ
วัสดีค่ะแอมค่ะ
สวัสดีค่ะว่านค่ะ
วันนี้พวกเราดูสดใส ซาบซ่ากันจริงเลยจ้ะ
สีชมพูกันมา
มากเลยค่ะ
แน่นอน
กันทุกคนเลย
นี่
เกิดอะไรขึ้นวันนี้เราจะมาดูคลิปของใครกันเอ่ย
เอ อ
BNK48 ค่ะ
เออ
รอคอยกันมาตั้งนานเนาะ
ชอบการจีบปากจีบคอ
<laughs> ใช่เพราะว่าคนดูเรียกร้องกันมาอย่างมากที่ทำ
เสียงสองเสียงสาม
เลย
เป็นตัว full เอ็ม วี เพลงดีอะ
เชื่อว่าหลายคนก็คือตั้งตารอนะ เอ็ม วี เนี่ยก็มาแล้วเนาะวันที่สองเนาะก็คือวันนี้นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำ reaction กันเลยเนาะเห็นว่ามาปุ๊บเราก็นัดกันมาแล้วก็ทำกันเลย
จัดเลยจ้ะโอ้ยต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แบบทุกคน่
ใช
รอติดตามพวกเรา
ติดตามพวกเรา
กราบงามๆทุกคน
กราบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ย
ถ้ารำได้รำถวายได้ก็คือรำแล้ว
<laughs> ก็คือเรา
<laughs> ใจเย็น
รำแล้วนะ
วันที่สองมิถุนาเนี่ย ก็คือเป็นวันครบรอบ
ๆอืม
สี่ ปีของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
ใช่
ที่ตั้งแต่เดบิวต์
ว้า ว มากมาย โอ้ยยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ ที่เดินทางมาจนถึงวันนี้
เชื่อว่าน้องๆทุกคนเลยทุกเจนเนาะในใน BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ยก็คือทุ่มเทเนาะตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาเนาะ
ครั้งที่แล้วเนาะเราก็มีเล่นเกมกันในคอนเซปต์ teaser อันที่แปด
ใช
คู่พี่เชอร์กับมิวสิกว่าใครเป็นคนที่เลือกตรงกับผลโหวตคนชนะก็คือ
่ ใครเลือก
ดิฉันเองค่ะ
ตรงกับแฟนๆน่ะแต่ว่าน่ารักนะ
ก็ไม่รู้แหละก็คลิปที่แล้วมีคนบอกว่าต้องมาชดใช้เดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าเราจะทำอะไร
อ่า ก็คือตัว เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษนิดนึงเนาะตรงที่แบบว่าเขาเนี่ยเปิดโอกาสให้แบบแฟนคลับเองเนี่ยได้มีโอกาสร่วมโหวตเนาะว่าอยากจะให้ซีนไหนเนี่ยเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี เต็มเนาะซึ่งหลายคนที่เราเล่นมาเมื่อรอบที่แล้วนะสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็จะไปอยู่ใน
อืม
เอ็ม วี ซึ่งพวกเราก็ตั้งตารอเหมือนกันว่ามันจะไปอยู่ส่วนไหนของเอ็ม
ใช่
วี
งั้นพร้อมกันแล้วเราก็ไปดู เอ็ม วี กันเลย
เรา สดใส
คุยกันสีสันสดใส
ฟรุ้งฟริ้งมากจ้า
ดูชุดดิ
เฮ้ย
อ
เดี๋ยว
ื
อุ้ย
มพาสเทลสุด
โมบายน่ารักมาก
เธอน่ารักมากอ่ะ
โอ้โห เอาแล้ว
โอ้เนาะ
อุ้ย
เอีย
ไอ
<laughs>
น่า
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ มีการเปลี่ยนชุดด้วยจ้า
เสื้อหรูมากเลยนะ
เออ
จริง
เนาะ
แล้วสีสดมาก
เสื้อเก๋นะ
เจน
เฮ้ย
น่ารักอะ
<laughs>
เฮ้ย
เจน
street
ชอบอ่ะ
เฮ้ย
มากอ่ะ
ชอบอ่ะ
น่ารักมาก
เฮ้ยชุดมันแบบแนว
อุ้ย
อุ้ยชุดเนยน่ารักมาก
street นะบางคนอ่ะเออ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเท่อะ
อุ้ยน้องวีเท่
วีเท่มาก อุ้ยน้ำหนึ่ง
โอ้ย
ว้าว
ใส่สูทแล้ว
ใส่สูท
ว้าว
อุ้ยใส่สูทแล้วแอบเท่
ออนเนาะ
ชอบชุดข้างในอ่ะ
เนาะ
พี่เชอ
สี
เออ
เฮ้ย
น้ำหนึ่งผลักพี่เชอทำไม เดี๋ยวก่อนจะผลักพี่เชอเพื่อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เออ
อุ้ยหลายสี colorful มากเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ไงสี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีม่วงสีม่วง
สีบันไดเหมือนสีอันนี้เลยอะ teaser ปะ เฮ้ย
เอามาเต้นไงวะ
เต้นตามน้อง
เออ
อุ้ยมิวสิกน่ารักอ่ะ
<laughs> ไอ้ยะ
อุ้ยพี่เป้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยผมอ่ะดูผมอ่ะ
เฮ้ยเขาทาตาสีชมพูด้วย
จีจี้ก็น่ารักเนาะ
โอ้น่ารักมากอ่ะ
เออจีจี้ เออโอ้ยครูแก้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเออ
เนาะผู้ดีมาก ว้าวออน
อุ้ยอ่ะ
โอ้โห
เท่มาก
ชอบอ่ะเออเท่มากอ่ะ
น้องออนปะ
คุณไข
คุณไข่บั
เออคุณ
่
งคุณไข่จะบังทำไม
ไข่
เออ เออเออเออเอาอุ้ยมิวสิก
มีไฟมีไฟออกมา
หึงหึง
อุ้ยสว่าง
สีเสื้อนี่คือแบบสีสันสดใสมากเลยนะ
เออ colorful มากจ้า
เอาเขาเขาถอดเสื้อออกเนาะ
อุ้ยฉันชอบชุดโมบายอ่ะ
ถอดเสื้อข้างใน
<laughs>
อุ้ย
โอ้
เออ
อุ้ย
โอ้โหคุณปัน เออ
อุ้ยเท่มากปัน
อุ้ยชอบท่านี้จังเลยอ่ะ
เอ อ อุ้ยโอ้หกปัน
เฮ้ยมาแนวเท่เลยอ่ะ
เออ เออมางอแล้วจ้ามางอแล้วจ้า
อันน่ะ เอ้ย
เจ้าเออโมบายต้องออก
เออ
โอ้ย
จ้า
ชอบคู่นี้เด้
เออ
เฮ้ยเปลี่ยน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยออน
ชุด น่ารัก
เอ้ยเออ
เฮ้ยเสื้อน่ารักมากเลยนะ
ชุดเต็มน่ารักมาก
สีพาสเทลอ่ะ
เขาเรียกว่าชุดอะไรนะ
เต็มประเทศ
ชื่อเซม
อ๋อชุดเซม
อ๋อ
อ่ะป้ายพวกเรา
เออนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย นี่ไง
มาแล้ว
เห็นแล้วอ่ะ
เจนน่ารัก อันนี้ไง
โอ้
<laughs> เออ เอาท่าใหม่อีกท่าหนึ่ง
เออ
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 สุดยอด
อุ้ย มีเบื้องหลังด้วยเหรอ
Behind the scene พอแล้วเถอะ
พอละเถอะ
<laughs> เดี๋ยวจะอะไรนะจูบให้ฟันหลุด
อันนี้
<laughs> โหดมาก
คือพวกเราก็คือก็พวกเราก็คือหัวเราะเสียงออนแล้วนะเมื่อกี้
มึนหัวแล้วนะ มึนหัวแล้ว
เอาเร็วเกิน
เฮ้ย เฮ้ยเร็วเกิน
โห
เบรกกันเบรกเบรก
ชุดปันมันได้เนาะ
เออ
อุ้ยน่ารักจัง <laughs> เออ
สดใสอ่ะเย้
น่ารักมาก
สดใสเวอร์
จริงเปิดมาก็
จริง
สวยเวอร์พวกเราพร้อมหนึ่ง
colorful แล้วจ้ะ
อะซอ
สองสาม
สองสาม
อันดีอันดี
เดีย
อดี
อันดี
เดีย
อดี
อะ
เดีย
อดี แล้วก็อดีอดีอดี
พยายามมาก
ก็คือน้องน้องเขาบอกว่าไม่ต้องดูก็พอ
เออ
อยากเต้น
เออ
ขอร้องอะไรเงี้ยกราบหยุดเถอะ
ขอร้อง
แล้วคือยิ้มยิ้มตั้งแต่ต้นจนจบ
เราก็ตั้งตารอเนาะว่าแบบว่าแบบช่วงที่เป็นเอ่อ
อืม
concept teaser จะอยู่ช่วงไหนซึ่งก็เห็นแล้วมันอยู่ช่วงแบบเกือบสุดท้ายเนาะที่แบบมาทีเดียวเลยพร้อมกัน
อืม อืมอืม
อืมอืม
ทุกคู่อะไรเงี้ยแปดคู่เนาะเนาะก็
เหมือนจำได้ว่าเลือกเลือกอะไรไว้
ตอนแรกอ่ะ เออตอนแรกตอนแรกฉันคิดว่าเฮ้ยเปิดขึ้นมาเป็น
ใช่
concept teaser เลยหรือเปล่าวะเอาเปล่าจ้าแต่อยู่ส่วนนั้นก็แบบเออ
มันก็ต้องเต้นสักนิดนึง
อยู่อยู่ส่วนไหนก็ดีอ่ะดีหมดเลย
ใช่ จริงๆเพราะว่าชุดเซมเนี่ยมันมาตอนหลังเนาะเขาก็เลยเอาเอาตัว concept teaser ไปไว้ที่หลังด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเสื้อมันเป็น
อื ม
อืมอืมใช่ใช่น่าจะ
ใส่เสื้อ
อืมอืม
ชุดเซม
ใช่
อืม
เจมส์สึใช
อืม
อืมเข้า
่
ใช่
พอดีน่ารักค่ะ
แต่โมบายอ่ะตอนเริ่มแรกอ่ะที่เป็นแบบชุดหางปลาใช่ไหมเขาจะมีเสื้อนะถ้าเห็นอ่ะแต่ว่าพอ
เออ
อืม
ไปกลางเพลงอ่ะเขาจะไม่มี
ใช่เสื้อข้างใน
เอาชุดข้างในอะเหรอที่เป็น
เสื้อ เออเออเออ
อ๋อเออใช่ใช่
อ๋อ
เสื้อข้างใน
ใช่
เออเขาก็จะตั้งใจ
ไม่อันนี้จริงๆเออ
อะไรอย่างนี้
ใช่เข้าสู่ช่วง
ชวนกัน
ชวน
เชิญกันแห่มาดู
กัน แอมาดู
แห่มาดู ก็คือชอบอ่าปันเนาะช่วงที่ปันออกมามีความเท่อะแล้วมีแล้วด้วยความที่เสื้อปัน
อืม
มาก
อะเด่นด้วยเนาะเป็นเป็นสีเขียวน่าจะไม่ผิดเนาะก็คือ
อืม
อืม
เด่น
อืมอืม
อืม
มาแล้วแบบมาแบบเท่แล้วมาแบบท่อนแรปด้วยอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึก
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยปันเท่ว่ะแบบว้าวอะมาปุ๊บเฮ้ยเท่อะอะไรเงี้ยใช่ชอบชอบช่วง
มาก
เออท่อนท่อนแรปเท่มาก
ที่ปันออกมา มากๆเออแ
ใช่
ใช่
ต่จริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่าซีนอื่นก็คือชอบเหมือนกันนะแต่แค่แต่แค่ว้าวไม่ไม่นึกว่าจะมาแบบ
ออกมาสู่ อืมอืม
โยโย่แรปแรปอะไรเงี้ย
ของเราช่วงที่ชวนกันแห่มาดูของเราคือช่วงปันเหมือนกันแต่คือคือแต่ว่าที่ชอบก็คือชอบที่ปันแรปเนาะที่แบบกำลังเดินลงบันไดอะที่
อืม
อืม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 
แล้วก็แรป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  แล้วก็จะส่งช่วงแบบเข้าเมโลดี้อะที่แบบแล้วก็จะจบลงแบบ ใครมาแน่นอนอะนี่ว่าเท่มากแบบชอบมากคือตอนที่ฟังตัวที่มันเป็น
อ่า
lyrics เอ็ม วี เนาะก็คือชอบแบบว่าไม่ได้ชอบเป็นพิเศษแต่พอมาเนี้ยปันแบบเขาเป็นคนเท่อยู่แล้วนะแล้วแบบแรปเดินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแล้วบวกกับเสื้อเนาะแบบเสื้อแล้วก็เขาเรียกอะไรนะบันไดอะที่เป็นสีส้มคือ
อืม
อืม
มันตัดกันแบบสวยมาก
ฉันชอบฉันชอบช็อต เปิดตัวเลยช็อตที่แบบเออ
อ
อืม
แห่มาดูเลยตอนเปิดตัวตอนที่ยืนกันอยู่สามคนเนาะก็มีปูเป้
ืม คน ปุเป้คุณไข่
โมบายแล้วก็คุณไข่เออนั่นแหละก็คือยืนอยู่ด้วยกันเสร็จแล้วคนเนี้ยก็คือช็อตที่แบบหันหันหน้ามาหากล้องอ่ะแล้วก็เดินเข้ามาแบบ
คุณไข่ อืม แบบ
อุ้ย
ตานี่นิดนึงนะตาจะแบบจิกนิดนึงอ่ะเห็นไหม
เออตาแบบ
เออเออ
เออแบบสวยอ่ะ
แล้วก็ท่าเดินอะแบบตอก แตกตอกแตกอะเนาะ
เออเออเออ
เออแบบสวยอ่ะแบบดึงดูดสายตามาก
เอา <chuckles>
<laughs> เนาะ
ทำเสียงรองเท้าให้ด้วย
<laughs> เออฉันชอบซีนนี้
ซีนซีนที่ต้องชวนกันแห่มาดูของฉันก็จะเหมือนว่านะเป็นซีนแรกอะ
อืม
จังหวะที่หันมาก็คือปรึงโอ้ยน่ารักจังเลยอะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ซีนที่แบบว่าต้องชวนกันแห่มาดูก็คือซีนที่เป็น
อืม
concept teaser ที่พวกเราเลือกเลือกไว้อะ
อื
อ่
ม
เราเรา
า
อืม
ก็ตั้งหน้าตั้งตารอใช่ไหมว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็แบบเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะอะไรประมาณนี้
อืมอืม เออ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 
ใช่
น่ารัก
น่ารักก็คือรวมๆมันก็น่ารักแล้วก็จังหวะที่พี่เชอร์พี่เชอร์มาก็คือโอยใจละลายอีกแล้ว
ลุ้นมาก
จริง
<laughs>
ชอบอ่ะชอบโอยโอยโอยแพ้สายตาเด้อ
โดนตกกันหมดทุกคน
แต่บอกเลยว่าใส่สีชมพูมาเพราะว่าอยู่ทีมมิวสิกค่ะสีน้ำเงินด้วยอยู่ทีมพี่เชอร์
จริง
อ่
เ
เอ
ะ
ออ
อ
<laughs> มีทุกอย่าง prop เยอะ
มาเป็นคู่มาเป็นคู
ก็คือ่อยู่ทุกทีมจ้ะ
<laughs>
<laughs> อยู่ที่
ซึ่งจริงๆความพิเศษของ เอ็ม วี นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าแบบแฟนคลับทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมเนาะในการแบบในการเลือกว่าให้ซีนไหนเนี่ยมาอยู่ในใน เอ็ม วี ตัวนี้เนาะมันเลยมีความพิเศษ
ใช
ใช่
แล้วก็กลายเป็นว่าแบบทุกคนก็ตั้งตารอเนาะนอกจากจะ
่
อรอใช่
ตั้งตารอแบบ
อืม
เอ็ม วี อย่างเดียวแล้วเนี่ยก็คือตั้งตารอซีนที่ตัวเองเลือก
เออ
เออ
มาว่ามันจะไปอยู่ส่วนไหนของของ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่
อืม
จริงๆจริงๆรอตั้งแต่เลือกลุ้นคู่แรกว่าเออใช้ A B C อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราตอบอะไรเออ
ใช่
อืม
ลุ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่ามันจะมาอยู่ใน เอ็ม วี
เอ็ม วียังไง
เอ็มวียังไ
ยังไงวะ
อืม
ง
<laughs> เห็นแล้วนะ
เนาะ
น่ารัก
อืมช่วงที่แบบโมบายหันมาแล้วก็เดินเดินมาตรงๆอะเนาะคือแบบเออรู้เลยอะว่าแบบคนเนี้ย center วงคือแบบ
The Center ใช
ใช่คือเด่นมากแล้วก็แบบ
่
<laughs>
ดึงดูดมาก
มองมอง
จริงๆ จริงๆเรื่อง center เนี่ยอาจจะแบบไม่พูดไม่ได้เนาะเพราะว่าทุกเพลงเนี่ยเขาจะมี center ในแต่ละเพลงเนาะ
ใช่
ต่างกันเนาะคนนี้เป็น
อืม
center เพลงนี้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆควรต้องแบบต้องพูดอะยังไงก็ต้องพูดเรื่องของ
อืม
center ตรงนี้
คือเหมาะนะแบบเพลงน่ารักสดใสอย่างงี้เนาะก็คือเหมาะกับโมบายเหมือนกันอะ
ใช่ใช่
ใช่
จริง
เนาะเหมือนตอนนั้นที่แบบคุกคุกกี้เสียงไทายใช่ป่ะเออโมบายก็น่ารักมากแต่ตอนนั้นโมบายผมผมผมสั้นเนาะ
ใช่
ผมสั้น
สั้นใช่
เออตอนนี้แบบ
เออ
บะบะ
วิ่งแต่พอพอน้องผมยาวก็แบบ สวยอะแอบเซ็กซี่ด้วย
ใช
โตแล้ว
เออ่ ชอบ
ดูโตอ่ะโตอ่ะเออ
เนาะ ใช่น่ารักมาก
ที่สุดส่วนใครเนี่ยรู้สึกว่าซีนไหนที่ตัวเองชอบพิเศษนะครับก็อย่าลืมเนาะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าแบบเฮ้ยเราชอบซีนนี้เป็นพิเศษมากเลยเป็นเป็นซีนต้องชวนกันแห่มาดูของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะอย่าลืมมา
อือฮึ
แชร์ให้พวกเราดูนะครับ
ฝากน้องๆ BNK48 ไว้ด้วยเนาะติดตามน้องๆด้วยแล้วก็อย่าลืม ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ติดตาม พวกเราด้วยนะ
ใช่
<laughs>
ที่
แล้ว
คือคือรู้แหละทุกคนติดตาม
ติดตามพวก
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อยู่แล้ว
<laughs>
แต่พวกเราโปรดติดตามด้วยค่ะ
เออ
ช่องทางติดตามต่างๆเนี่ยเราก็ได้ใส่ในตัว description ข้างล่างนี้เนาะรายละเอียดข้างล่างเนาะก็มีทั้งอีเมลเนาะมีทั้งช่อง YouTube ของเราแล้วก็มี Twitter ด้วยนะครับ
Twitter Twitter ก็ติดแฮชแท็กแห่มาดูก็ได้นะคะเดี๋ยวจะ
ใช
เออ
ตามไปแห่มาดู
่ใช่
<laughs> ตามไปดูแน่นอน
แล้วสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับ
กดแชร์
กด subscribe ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
คลิปหน้าพวกเราจะทำคลิป React อะไรกันต่อเนี่ยก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับแล้วก็จริงๆอย่าลืมนะครับถ้าถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะให้พวกเราไป React อะไรก็มาเมนใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ แล้วก็สิ่งที่เราพูดทั้งหมดในคลิปนะคะ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราอะเนาะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ที่ณที่นี้ด้วยเนาะ แล้วก็แนะนำกันได้เลยค่ะ คอมเมนต์ไว้เลยไป
สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อนเนาะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพวกเราจะ React อะไรอย่าลืมติดตามนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย <laughs> ฉันผู้ชนะ มันไม่เท่ากัน